สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ ครูใหญ่ แม่อาย จะมารับคำท้า ช่องน้องซีมเด็กไทยไกลบ้านที่ท้ามาว่า ให้เล่น challenge กระดกลิ้น ฮ่า ไอ้ที่เรียนภาษาไทยมาเนี่ย ก็ประมาณ30 ปีที่แล้วได้ จะจำได้ไหมเนี่ยว่าจะ รอเรือชัดเจน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะทำเพื่อทุกคน ฝึกให้เด็กๆลั่นลิ้นไปด้วยกัน เครียดเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้พูดรอเรือเยอะๆมานานแล้วเอาละเขามีบทกลอนมาให้2บท ให้พูดรอเรือเยอะๆอ่านกันเลยเพราะว่าจำไม่ได้ ลุย กลอนบทแรกที่เขาให้เราพูด สั้นเขาคงกะว่าน่าจะรอด แต่ อีกคนที่พิมพ์มาให้พิมพ์ซะตัวจิ๋วเลยจะอ่านออกไหมเนี่ย แก่แล้วน่าจะบอกให้ เริ่มกันเลย เรื่องราวรอยร้อยเรียงเรื่องรักร้าว รักรนราวรองรินรวยรักร้อน เรื่องรักรานรอนฤทธิ์รินรานรอน รอรักร้อนรอนราราวโรมรัน รักรุนแรงรวนเร เร่รอยร้าว รู้เรื่องราวเริดร้างร่างร่ำร้อง เริ่มเรียงร้อยรวยรินไร้รงรอง รักรอยร่องรุ่ยร่ายรอรื่นรม อ๋อ ไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่คือบทสั้นที่เขาบอก แล้วบทยาวล่ะจะเหลือเหรอ ยาวนี่ยาวจริงอะไรจริงเลยนะแต่ว่าพิมพ์มาซะตัวจิ๋วเลย เล็กกว่ามดที่บ้านอีก โอ้ยตายตายตายคนแก่อย่างฉันจะรอดหรือไม่ เรามาลุยบทที่2กันต่อเลย <coughs> บทกลอนนี้เขามีชื่อว่าบทกลอนรณรงค์เรื่องรอเรือนะคะ เริ่มเลยนะคะ เรารอขอเรียกร้องไทยทั้งผองช่วยป้องกัน อย่าให้เสียงรอนั้นต้องสูญไปให้อับอายคำไทยใช้ตัวรอมากมายหนอประโยชน์หลาย รอควบกล้ำเรียงรายสืบทอดไว้ไม่ร้างรา รัฐราชราชร่วมจิตรังสฤษให้วัฒนา รักเรือนเร่งรักษาเรือนสะอาดปราดโรคภัย รักเรียนเพียรรู้รอบครูชื่นชอบอบรมใจ ให้รักษาภาษาไทยใช้ได้ดีมีรางวัล รถยนต์และรถไฟบำรุงไว้ให้ครบครัน รวบรวมเรื่องราวนั้นเพื่อเรียบเรียงพร้อมเพรียงดี รวยรินกลิ่นระรื่นดอกไม้ชื่นหยาดวารี รื่นรมร่มรุกมีที่รับรองพี่น้องเรา โนรีที่เริงร่าร่อนนภาไม่เงียบเหงา สายรุ้งพุ่งเพลิดเพลาโรดเรืองรองผ่องอัมพร เรไรร่อนไพรพฤกษ์ร้องยามดึกใจรอนรอน ราตรีมีจันทรดาวริบรีไร้ชีวัน ร่ายรำทำเริงร่าเปรมปรีดาครื้นเครงครัน รำวงยามสร้างสรรค์เรียมรำพึงตรึงฤทัย รณรงค์จงสำลิดเสียงรอสถิตตลอดไป อนุรักษ์ภาษาไทยเป็นมิ่งขวัญนิรันดร รู้บ้างไหมว่าฉันอายุ 40 แล้ว ให้อ่านอะไรยาวต่อเนื่องขนาดนี้นะคะปอดทำงานไม่ทันนะคะต้องขอขอบพระคุณที่ท้ากันมาด้วยสำหรับ challenge นี้เพราะว่าไม่ได้ฝึกนานมากแล้วดีใจนะคะที่ได้เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ร่วมอนุรักษ์การพูดรอเรือของเด็กไทยนะคะ ท้ายคลิปต้องท้าต่อ เอาเป็นว่าขอท้า ช่อง First Click ของน้าโอแล้วก็พี่อุ๊กอิกนะคะให้สองคนเนี่ย อ่านรอเรือแบบนี้แต่อ่านพร้อมกันอย่าให้ผิด <laughs> ยากละเซ เราก็ต้องแกล้งสักนิดนึงใช่ไหมเขายังแกล้งคนแก่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแกล้งให้เขาสองคนอ่านพร้อมๆกันเอาละรับคำท้าไปซะ วันนี้นะคะครูใหญ่แม่อายต้องลาไปก่อนแล้วขอให้เด็กๆทุกคนพูดรอเรือให้ชัดเจนนะคะสวัสดีบ๊ายบาย